อีโคคาร์ปีใหม่ไมล์ห้าหมื่นโล เน้นประหยัดต้องจัดคันนี้เลย
กับ Suzuki Swift จี แอล เอ็กซ์ Hatchback ปี สองพันสิบแปด
มากับรถอีโคคาร์ใครสายประหยัดต้องจัดคันนี้น้องเปียโนเพราะว่าคันนี้นะ
ใช่ ถูกต้อง
ปีใหม่ไมล์น้อยที่สำคัญเป็นเครื่อง
ถูกต้อง
หนึ่งจุดสองเบนซินอีโคคาร์ด้วย
ค่ะใช่ ถูกนะ
บอกเลยใครเน้นประหยัดนะ
น้ำมัน
ต้องจัดคันนี้นะคะ
ค่ะ
มามาดูโฉมหน้ากันเลยน้องเปียโนคันนี้เป็นตัวโฉมใหม่แล้วนะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์
ค่ะโฉมหน้า อืม
แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ
อืมดูโฉบเฉี่ยวเนาะ
คันนี้สีของเขามันจะเป็นเหมือนสีขาว
ใช่ แต่เป็นสีขาวแบบสะอาดมันนวลไปเลย
นวลๆ ใช่ไหม
ใช่
มาในส่วนของด้านข้างนะคะ
เออ ด้านข้างล้อแม็ก
เขาจะเป็นล้อล้อแม็กอลลอยนะคะ อันนี้คือจากศูนย์เลยน้องเปียโนบอกได้เลยว่าเดิมๆจากศูนย์ทั้งคันใหม่เลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ราคาเพียงแค่สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เหมือนออกจากป้ายแดง
ในส่วนของด้านหลังนะคะ โอ้โหมีท่อด้วย
ค่ะ เออเป็นท่อแบบอืม
คู่หนึ่งด้านหลังเนี่ย
เขาให้มาแบบท่อคู่เนาะ
นะ
ด้านหลัง
เซ็นเซอร์สองจุดนะคะ ด้านหลังก็สามารถพับเบาะได้นะคะเห็นเขาคันเล็กๆแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เปียโนเขาพับเบาะได้นะคะใส่ของบรรจุของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ ก็อย่างที่หนูบอกไปว่าหนูไปอ่านในพันทิปมา
ใช่ไหม
มีลูกค้ามีคนอะไรแบบเขาเอาพวกตู้เย็นหรือไม่ก็
ตู้เย็นเลยเหรอ
ใช่ เอาตู้เย็นพับไปแล้วก็ใส่เวลาย้ายของ
เครื่องซักผ้าอย่างนี้เหรอ
ใช่เขายัดใส่ได้
อ๋อหมายถึงว่าพื้นที่ด้านหลังเขาก็คือสามารถใส่ของที่เป็นชิ้นใหญ่ๆได้
ใช่ค่ะ เพราะว่าด้วยความตื้นของเขา
นะคะ
เอ้ย ด้วยความลึกไม่ใช่ตื้น
ลึก อ่า ด้วยความที่ลึก
มันลึกมาก แล้วก็แบบว่าพับเบาะไปได้อีกซึ่งมันขนของสบายมาก
อ่า อ่า ขนของได้นะคะ
ค่ะ
อ่ะ ภายนอกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ ไปดูกันเลย
ได้เลย มาแน่มาข้างใน
อ่ะ ด้านในนะคะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตสตาร์ทรถก่อน
ค่ะ
คันนี้เป็นปุ่ม push start แล้วนะคะ น้องเปียโน
ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นตัวท็อปสุด
อืม เย็นเลย
ภายในให้อะไรมา พวงมาลัย multifunction เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ เห็นไหมแบบ
แอร์ออโต้แล้วก็
คอนโซลหน้าคนขับคือแบบว่าสวยมาก
คอนโซลหน้าคนขับ
เขาแบบว่าให้ความ
เป็นเหมือนดิจิตอลเนาะ
ใช่แล้วก็
แอร์ออโต้ด้วย แล้วก็ออปชันก็คือลูกเล่นมาก็คือสมเหตุสมผลกับราคา
ค่ะ ใช่ อืม
แล้วก็รุ่นด้วย
ค่ะ
ไม่คือไม่ได้น่าเกลียด ระบบไฟทุกอย่างนะคะ ใช้งานได้ปกติและคันนี้คือแอร์เย็นมากนะคะ
ค่ะ ถูกต้อง
แอร์เย็นมาก แล้วก็ไมล์ห้าหมื่นโล
ค่ะ สวยมาก
อ่ะ เบาะก็เป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยนะคะ
เดิมๆจากศูนย์ด้วย
เดิมๆจากศูนย์เลยทั้งด้านหน้าคนนั่งแล้วก็ผู้โดยสารด้านหลังพรมด้านล่างอันนี้ก็คือมีมาให้แล้วนะคะเดิมๆจากศูนย์นะคะ
ค่ะ ขออนุญาตนิดนึง ปูพรมกระดุมมา
เป็นพรมกระดุมด้วย
ค่ะ อืม
นะคะ ไปดูด้านหลังกันน้องเปียโนว่ามันจะกว้างหรือว่ามันจะแคบ
ได้เลย นี่ตัวเปิดของเขา
แต่ว่าพี่ชอบมากเลยนะ ตัวเปิดอะ
ใช่ ตัวเปิดของเขาคือแบบว่า
เออ
อารมณ์แบบเปิดง่าย
ดูทันสมัยอะ
ใช่ทันสมัย โอ้โห ก็ไม่ได้เล็กเลย นั่งสามคนได้
พี่ว่าไม่เล็กนะ
ไม่เล็ก
ไม่เล็กนะน้อง
ด้วยความที่มันเป็นอีโคคาร์เนาะ ประมาณนี้แหละ
ใช่ค่ะ ถ้าอยากจัดไฟแนนซ์ล่ะน้องเปียโนคันนี้คือจัดได้เต็มฟรีดาวน์
โอ้โห แปดสิบสี่งวด
อืมแปดสิบสี่งวดเลยไปเลยยาวๆนะคะ
อืมผ่อนยาวๆ
ผ่อนสบายๆและถ้าซื้อสดคันนี้ไม่บวกแวตด้วยนะ
ค่ะ อืม
ฟรีแวต
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะคันนี้เป็นรถบ้าน
อืม คุ้มมากๆค่ะติดต่อได้ยังไงบ้างเนี่ย
คุ้มมากเลย บอกเลย ติดต่อเราได้ที่กฤษฎากู๊ดคาร์เบอร์โทร
ค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดูรถมือสอง ดอท คอม นั่นเอง
ใช่แล้วนะคะสำหรับวันนี้ตั๊กกับน้องเปียโนนะคะ
ค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อพวกเรามาได้เลยขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย